ครับลอง <coughs> ปืนยิงปลานะครับปีกโรลเลอร์ปีกค้างคาวนะครับ ลองดู
โอ้มากมากอยู่เข้ามา
ปีกค้างคาวที่ถอดได้นะถอดออกเป็นค้างคาวสั้นๆก็ได้ครับเผื่อไปหายิงหนูยิงอะไรนะครับแล้วก็ใส่เป็นปีกค้างคาวไปถ้าอยากใส่โรลเลอร์แล้วก็ประกอบมันต่อกันได้ครับ3ส่วน เอาไม้โพทะเลครับ เอาเลย กระป๋องนมแล้วกันเนาะนั่นน่ะ สัก6-7 เมตร
โอเค
ยางรู้สึกจะอ่อนหน่อยหน่อยเนาะ
อย่างอ่อนไปด้านหนึ่งก็ได้โอเคเข้าตัวดี
ต้องมัดใหม่ เรียบร้อยเสียบเกเดเลยตรงดีแล้ว ได้อยู่อีกสักรอบได้ไหม เดี๋ยวค่อยไปเอาพยุงมาเล่นด้วยสูสีกันนะกับไม้โพทะเล จริงๆผมก็ชอบใส่ลอกเลยนะลอกกระปุกผมมีเยอะนะครับ ติดให้ใส่ขาดีซีดไปหวานไป
ไกล
ว่าเราติดปลาช่อนแล้วก็ลากมาแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวไปจ่ายค่าน้ำแข็งก่อนได้ปะติดไว้ก่อนก็เดี๋ยวมาใหม่
ได้เดี๋ยวสต็อปไปให้แป๊บนึงค่าน้ำแข็งมา เมื่อกี้ยุ่งยากกับน้ำแข็งอยู่ เดี๋ยว
มา
อีกช็อตหนึ่ง นะครับลายโพทะเลครับสองด้านด้านนี้ก็ออกแดงๆหน่อยคล้ายๆไม้ประดู่นะครับสไนนะครับค้างคาวถอดได้เป็นค้างคาวเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้โรลเลอร์ อึ๊บ เดี๋ยวผมตั้งเป้าให้เขาตั้งเอาดีกว่า เมื่อกี้กระป๋องนม ครับ <coughs> จะได้พาน้องๆเขาทำปืนต่อ
โอเค
ไม่น่าจะพลาดนะ เอาหลายเยอะอยู่นั่นเนี่ย เอาสำระยะเรายิงปลาพอดีแต่ว่าเรายิงปลาเราอยู่บนต้นไม้ได้เปรียบนะครับอันนี้อยู่
ยางก็พอดีพอดี
พื้นที่เท่าๆกันนะ
10 เมตรก็เล็งตรงได้พูดถึงว่ายางประมาณนี้เด้
ครับตอนนี้ยังก่อนหน่อย
ถ้าไกลก็นั่นก็ยางมันยังถืออ่อนอยู่
เดี๋ยวดูเป้าก่อนเป้าอยู่ตรงไหน
นะ เอากลางเลยนะนั่นแหละเห็นไหม
นี่
ดูนะเด้
ปลายนิ้วครับอ๋อ
นิ่งเลย
เรียบร้อยตีลังกาเลย ถ้าเป็นปลานิลก็ไซส์กับโลครับ เป้าใหญ่ไปหน่อยอยากให้มองเห็นนะครับ จริงๆเป้าเล็กก็ได้
ระยะนี้ก็เล็งตรงเลยก็ได้มันบ่ไกลมาก
แต่รู้สึกว่ายางอ่อนเนาะ
ยางอ่อนอยู่
จะไปมัดใหม่
ถ้า15 เมตร16 เมตรต้องเล็งน่าจะ
เอาดิช่วงบ่ายเดี๋ยวเจออีกรอบนึงครับมี2ตัวเราจะเทสให้สัก2ตัวเลย
โอ้ทะลุ
ทะลุสอด
สอด
เนี่ยครับลอกแล้วก็หมุนมาเงี้ยเยอะปลา อ่ะสัก2ช็อตพอแล้วเนาะ ไปเดี๋ยวพาน้องๆมาฝึกงานอยู่ เดี๋ยวจะให้เขาค่อยๆเอาใช้มือขัดนะครับลงมา4-5 คนเหลืออีก ไม่สบายคน2คน นี่กระเดา
แกไม่ค่อยว่างครับผม
กระเดาโอ้ขัดใหญ่เลยโอ้ไม่กลัวอย่างเงี้ยไม่กลัวเปื้อนเลย
ยังบ่ทันซา
ชอบเปื้อนฝุ่นเหมือนกันเนี่ย
ฟ้ายังคงอยู่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเผาเอา
ขัดไปขัดไป
น้ำตายังไหลบ่แห้ง
อันนี้ไม้ขี้เหล็กนะครับ กระดาษไส้แผ่นกันมีด้วยเอามาให้เยอะอยู่ใส่อะ
มันหยาบเนี่ย
เจ็บยังบ่บรรเทา
มันรูปนั่น มันมีละเอียดอยู่ใส่
ที่เขานั้นทิ้ง
ว่าอยากไปแถวหมุนอันนี้ได้เยอะ
ปา ไป
มันก็เนียนเดี๋ยวจิมาเก็บงานให้รอบหลังเดี๋ยวใส่เครื่อง
ออกมา
ขัดให้ พับเครื่องเอา
ให้พอ
งานเริ่มต้นนะแล้วก็เดี๋ยวหาเบอร์ละเอียดให้ อยู่ใส่เบอร์ละเอียด
เบอร์400ก็หมดละ
ก็ได้ละกระดาษทรายเราไปขัดหรือใช้งานมือครับขัด เก็บงานไปเรื่อยๆแล้วก็ วันนี้บรรยากาศฝนก็ตกครับคงไม่ได้ทำสีอะไรนะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับดูช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็บ่ายแล้วล่ะเพิ่งกินข้าว ส่วนผมก็กำลังใส่ไกปืนยิงปืนหนังติ๊กนะครับ กำลังใส่ไกก็ ประกอบรอให้มีแดดแล้วกัน ส่วนบางตัวที่ส่งได้ก็ส่งนะครับตัวที่ทำเสร็จแล้วก็มีนะครับเหลือแต่ตัวใหม่นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ฝนกำลังตกครับกำลังปิดผ้าใบอยู่ ปิดผ้าใบกันฝนละอองฝนเข้าติดปืน แต่ไม่น่าจะตกแรงนะเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อน จะยิงก็ไม่ได้ยิงนี่ที <laughs> เดี๋ยวผมจะมายิงปืนหนังติ๊กนะครับช็อตสุดท้ายแล้วกันนะครับให้ดูนะครับ ผ่าฝนนี่แหละฝนตกอยู่แต่ผมยังอยู่ในร่มนะครับเดี๋ยวผมตั้งเป้าก่อนนะ ให้ดูปืนยิงปลาไปแล้วปืนยิงปลาก็อยู่ 3,000 3,000 ขึ้นนะครับจนถึง 4,000 กว่าแต่อยู่ที่เนื้อไม้อยู่ที่แบบ ไม้อะไรนะครับราคาก็อยู่ประมาณ add ไลน์มาได้จะเป็นยกยิงนะครับปืนยิงปลาหรือว่าเป็นปืนหนังสติ๊ก2ระบบก็มีระบบเดียวก็มีนะครับปืนหนังสติ๊กก็อยู่ 1,900 2,000 นะครับอยู่แถวนี้ถ้ามีพันท้ายก็ 2,000 กว่านะครับ 2,000 ขึ้น สนใจก็ add ไลน์มานะครับ 0935243508 นะครับเดี๋ยวผมตั้งเป้าก่อนนะครับ stop ก่อน เดี๋ยวผมมาดู <coughs> เลเซอร์นะครับเลเซอร์หรือว่า dot ไม่รู้อยู่ไหนมันขึ้นผมว่าไปแล้วมันขึ้นผมถ่ายแล้วก็วิดีโอโดน โอ้นี่ครับ คือ เลเซอร์ที่จะใส่ปืนตัวที่ผมกำลังจะยิงนะครับ อันนี้ก็ ในเซ็ตก็จะมีคู่มือนะครับเลเซอร์แล้วก็มีสายยาวเอาไว้แบบ ไม่ต้องพะวงมาเปิดตรงนี้ก็ได้เปิดปิดตรงนี้ก็ได้แล้วหมุนฝาตรงนี้ออกแล้วก็สายนี้มาใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจับไปตัวหนึ่งแล้วกัน มี2รุ่นนะครับรุ่น500กับรุ่น700ขาผมซื้อมาในขาต่างหากนะขาผมซื้อมาใส่ต่างหากเป็นฐานชาร์จนะครับนี่ที่ชาร์จฐานนะครับมีให้ก้อนหนึ่ง ในชุดนะครับพร้อมที่ชาร์จ คือเราไม่ต้องซื้อแบตอะ เดี๋ยวผมไปเอาไปโฆษณาตรงนู้นแล้วกันตรงนี้ที่จะส่งงานออนไลน์นะครับตรงนี้ฝนตกนะครับน่าจะห่อในช่วงบ่าย ตัวที่เสร็จแล้วก็มี เดี๋ยวต้องเตรียมเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมไปยิงจักช็อตหนึ่งนะครับผมไปทำวิดีโอก็กระท่อนกระแท่นเพื่อปฏิปต่อกันเฉย เดี๋ยวผมขอ test สัก10 ลูกนะโอเคครับผม เดี๋ยวก่อน ครับส่วนที่เป็นเลเซอร์นะครับที่ผมใส่กับปืนไม่ว่าจะเป็นปืนยิงปลาปืนหนังติ๊กปืนสไลด์ต่างๆนะครับผมก็มีหลายราคาเนาะมีตั้งแต่300 500 บาท700อย่างเงี้ยมันมีอะไรบ้างนะ ผมเอาตัวท็อปมาให้ดูแล้วกันนะครับตัวที่ชาร์จถ่านในตัวนะครับ ชาร์จในตัว กล่องหนึ่งนะครับมีคู่มือนะครับการใช้งานให้คู่มือบอก ใส่ถ่านยังไงอันนี้ตัวนี้เป็นถ่านชาร์จนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ผมใส่กับปืนอยู่แล้วนะครับอย่างนี้ ใช้ได้ทั้งกลางวันและก็กลางคืนนะครับ เขาก็จะมีหกเหลี่ยมให้นะครับในเซ็ตนะครับ3ขนาดนะครับอยู่นี้3ขนาดก็มีตัวที่ตั้งสูงต่ำซ้ายขวานะครับใช้ตัวเล็กนะครับเล็กสุด ตัวกลางก็ใช้กับตัวนี้เพื่อล็อกไอ้ตัวนี้เลเซอร์ล็อกให้มันแน่น แล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับใช้ล็อกกับ ตัวขานะครับขาจับนะครับผมจะมีตั้งหากนะครับซื้อมาใส่ให้ตั้งหากนะครับที่ ต้นทุนก็หลายบาทเหมือนกันนะครับไอ้ตัวขาเนี่ยเป็นร้อยเหมือนกันนะ เป็นขาแท้นะครับก็มีแบบทั้งอลูมิเนียมแล้วก็เป็นแบบ ไฟเบอร์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใส่ถ่าน เขาจะมีบอกนะครับบวกลบด้านไหนหันหน้าไปไหนเขาจะมีบอกมีรูปอยู่ เอาออกก่อน อันนี้เดิมๆนะครับถ่าน ก้อนหนึ่งหันบวกออกนะครับ หันด้านบวกออกไปข้างนอก <coughs> แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วถ่านหมดแล้วก็ชาร์จนะครับมีที่ชาร์จให้ ราคาก็รวมนะครับราคา700 บาทมีทั้งขาผมให้ฟรีนะครับ มีทั้งขาทั้งอะไรให้ด้วยแล้วก็ใส่เข้าไปดูมีถ่านไหมเดิมๆนะครับ อันนี้สีแดง มีสีเขียวแล้วสีแดงนะครับ <coughs> เอาไปชาร์จก่อนครั้งแรก แล้วก็มีสายตัวนี้อะแดปเตอร์ อันนี้เพื่อติดไฟฉาย เอาไปดัดแปลงครับเขาแถมมาให้นะครับในชุด สายมันยืดได้นะครับ ก็ใช้แทนก็สวิตช์ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดเอาตัวนี้ออก บางคนไม่สะดวกก็คือไม่ต้องยื่นมือกลับไปกลับมา เอาไว้ตรงด้ามจับก็ได้ครับตรงมือจับตรงที่เรากำ เราจะได้สะดวกครับหายางหาอะไรพันไว้ มันจะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับในสวิตช์เปิด ตรงไหน เดี๋ยวก่อนหาสวิตช์ก่อน มันจะมีปิดมีเปิดนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะ ประมาณนี้ครับเอาสายมาแล้วก็ใส่ตรงนี้แหละ เอาใส่ตรงมือจับเพื่อจะได้กดง่ายๆครับกดแล้วก็ยิงประมาณนี้ครับ มันจะได้สะดวกไม่ต้องใช้มือมากดบดเปิดตัวนี้บางทีเขาอาจจะตื่นอย่างนี้ หาที่ไว้ตรงที่เราถนัดนะครับเป็นสายยาวเขาแถมให้ในเซ็ต ตัวนี้สว่างครับสีเขียวก็สว่างนะครับมีสองสีสีแดงสีเขียวอินฟราเรด ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ กลางคืนก็สีแดงก็ได้ อันนี้ก็คือดอทตัวท็อปนะครับ ที่ให้ในเซ็ต มีตัวนี้มีคู่มือมีสายให้สายยาวส่วนตัว500 บาทก็คล้ายๆกันชาร์จได้เหมือนกันนะครับส่วนตัว300ก็ใช้ถ่านธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน ผมจะลองมายิงดู นั่งยิงแล้วกันเนาะ ง่ายดี ส่วนตัวนี้เป็นปืนยิงปลานะครับ เป็นไม้พยุงทั้งคู่นะครับ ส่วนตัวสั้นผมใช้เป็นยกยิงทำเป็นปืนหนังติ๊กนะครับทำเป็น2ระบบก็ได้ ก็ทำที่สำหรับใส่กับลูกดอกยิงปลาได้ด้วย ติดลอกประมาณนี้ ติดลอก PVC หรือจะเป็นลอกกระปุกก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวก ตัวนี้ก็เป็นปืนยิงปลานะครับ มันยังไม่พร้อมผมรอไกลครับ ไกลกล่องเซฟมันมีนกนะครับเอามาใส่ อันนี้ผมใส่ไกลหนังติ๊กไว้เล่นๆเฉยๆนะครับ ตัว roller นะครับ กว้าง50นะครับ รางใช้ไม้ประดู่นะครับ มันสวยดี ก็คันท้ายพยุงเต็มๆนะครับ ประมาณนี้ <coughs> ผมก็รอ test อยู่นะครับ รอยิงให้ชมกันอยู่ ก็มีแต่ตัวไม้โพทะเลที่ยิงให้ดูเมื่อกี้นะครับ มาดู ปืนหนังติ๊กนะครับ เดี๋ยวผมตั้งเป้า มาลองดู ขึ้นไกลนะครับ ขึ้นไกลเสร็จแล้วก็มืออยู่นอกไกลนะครับ ขึ้นยากก่อนดึงไป มือซ้ายดึงไป มือขวาดึงมา ถ้าถนัดขวาก็มือขวาไป มือซ้ายดึงมา วางให้ปึ๊บ แล้วก็ขยับ เขาจึงมี mark อยู่นะครับ มี mark อยู่ตรงหนังรองนะครับ4 ขีด ให้มันอยู่กึ่งกลาง ถ้าไม่ตรงเท่าไหร่เราก็ดึงเอานะครับแล้วค่อยใส่ลูก เอาเป้าด้านนี้แล้วกันนะครับ ด้านซ้ายอันแรก แล้วก็เปิดเลเซอร์ โอเค กลางคืนยิ่งสว่างนะครับ ถ้ายางไม่เท่ากันถ้าเราติดเลเซอร์ มันห่างเป้าซ้ายขวาไม่มากเราก็ตั้งเลเซอร์เอาครับ ไม่ต้องไปมัดยางใหม่นะครับ ถ้าเราใช้เลเซอร์นะ เลเซอร์มันตั้งขวาซ้ายได้นะครับ เล็งตรงเป้าแต่มันไปถูกข้างๆประมาณ2 นิ้วแล้วก็ปรับจากเลเซอร์ไปหาตรงที่เรายิงถูกครับ2 นิ้ว มันจะไปตรงพอดี ยิงคร่าวๆนะครับสองซองครับ ดูกัน <coughs> เวลาออกไปหาอยู่หากินก็ต้องถือไปด้วย ถือไอ้หกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมที่ให้ไปในกล่องนะ แต่ตัวที่ปรับกล้องนะครับบางทีมันหลวมที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ บางทีกล้องออกซ้ายออกขวาเราจะปรับไปด้วยนะครับใส่กระเป๋าไป เข้า3นะครับ อีก2เป้า ยางนะครับ ถ้าหาซื้อใกล้บ้านไม่ได้ก็สั่งซื้อเอาครับ มีจำหน่ายอยู่แล้วครับ ลูกดินก็สั่งกับน้องกาแฟก็ได้นะครับ น้องกาแฟแล้วหลายๆคนเขาขายหลายคนอยู่นะครับ search ไปหาใน Google หรือในเน็ต ถามว่ามีลูกดินขายที่ไหนแล้วก็ลองถามเขาเอา แล้วก็บอกเองนะครับ เป้า4นะครับ อันนี้ผมยิงตามเลเซอร์นะครับเดี๋ยวผมจะไม่เล็งนะครับตัวนี้ เพราะว่าผมมีเลเซอร์อย่างผมใช้ไฟหัวใช่ไหมไปหากินกลางคืนเวลายกมาส่องปุ๊บไฟหัวจะบังกับเลเซอร์พอดีมันจะมองทำให้เราตา หลง เดี๋ยว นี่ขยายแรงนะครับลูกดินนะครับ ออกล่าได้เลยนะครับลูกดินน้ำหนักเยอะอันนี้ผมจะไม่เล็งนะครับผมจะไปตามเลเซอร์ ถ้ามือนิ่ง เนี่ย คือไม่จำเป็นต้องไปเล็งเพราะว่าเรามีเลเซอร์เราซื้อไปประโยชน์ของมันอยู่ตรงนั้น คือเราก็จ้องไปแล้วแต่เราใช้เลเซอร์ยิงเรายิงไม่ต้องเล็งยากครับมันจะได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับเผื่อเราออกหาอยู่หากิน มาดูที่สว่างหน่อย ที่จริงก็มีไม้ประดู่ก็1,900ไม้ทั่วไปครับ1,900 บาทแต่ว่านี้พยุงจะแพงกว่าเพื่อนหน่อยนะครับมีแค่ตัวเดียว ทำขึ้นมาเพื่อ มันก็สวยนะ ไม่อยากได้ เลเซอร์ผมมีกล้องอยู่แล้วผมก็ถอดออกครับขาให้ไปแล้วแถมพร้อมปืนนะครับขาตัวนี้ ไกลก็ ขึ้นวงกลมนะครับ ยางมีให้2เส้นนะครับติดปืนไปตัวที่แม่นสุดแล้วก็แถมไปอันหนึ่งแล้วก็ลูกดินลูกแก้วมีให้นะครับ สนใจอยากได้ตัวไหนก็ ทักมาครับเบอร์ที่เดี๋ยวผมส่งลงไปในตัวนี้แหละ0935243508นะครับ add ไลน์ก็ได้นะครับง่ายดี หรือเฟซผมก็คำปูนปัตตาโพชื่อจริงนะครับ คำปูนก็กดรับเพื่อนให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้2,000ขึ้นนะครับไม้พยุง เดี๋ยวค่อยไปดูปืนยิงปลา บันหลังแล้วกันยังไม่เสร็จ ไป เดี๋ยวไปแนะนำอย่างอื่นแป๊บนึง ครับส่วน ที่ผมยิงเมื่อกี้ก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็อยากได้ก็สั่งมานะครับเดี๋ยวผมทำครอบไกให้เขาก่อนผมจะส่งวันนี้นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ที่8 มีนาใช่ไหม วันนี้วันที่8 มีนานะครับเดี๋ยวผมทำครอบไกใส่ให้เขาก่อนเขาจะได้ไปส่งช่วงบ่ายนะครับ ส่วนตัวใหม่ก็คงเก็บงานไม่ได้ เดี๋ยวทำครอบไกให้เขาก่อนโอเคครับตามนี้ฝากกดติดตามด้วยครับ เอาไม่ใช่ เดี๋ยวเอาพวกนี้เราไปส่ง โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันสวัสดีครับสวัสดีครับ